ผมเป็นเด็กใหม่อะพี่
เด็กใหม่เหรอ มึงคาเครื่องใช่ไหมไอ้น้อง
ผมคาอะไรนะ
อ้าวถ้าภาษาคุกมึงไม่รู้ก็อยู่ไม่ได้ อย่างขอเซ็ตหย่อสุดต่อสุดพอ
สี่หมอ
จองห่อใส่ไข่
สายหย่อสูเต
งั้นก็ได้ถ้าพี่บิดผมอะ
Double kill.
ถ้ากูบิดเหรอ
ไอ้สัตว์ ไอ้เด็กใหม่นี่มันซาเวียเฮ้ยอาจารย์มาลบเหลี่ยมมันดิ
ได้
มันแกล้งไม่รู้ภาษาคุก
ไม่เป็นไรคืนนี้เดี๋ยวรับน้อง เรียบร้อยมึงอย่ามาสีเหล่งเดี๋ยวสูลิง
ให้ไปสืบว่านางทำไมช่วงนี้ไม่ตอบแชททีนี้วันต่อมากูก็ทักหานางถามว่าหวานว่างไหมมาเจอกันหน่อยหวานไม่ตอบไม่ว่างนะคะช่วงนี้ติวหนังสืออยู่ค่ะติวหนังสือ
Kill.
โอเคเข้าใจได้ช่วงนั้นม.6 ก็เป็นช่วงยื่นพอร์ตยื่นสอบเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรแต่กูอะไปถามเพื่อนอีกคนนึงพยายามแบบไปตีซีเพื่อนอีกคนนึงของหวานชื่ออ้ออ้อเนี่ยเป็นเพื่อนที่ไม่สนิทมากของหวานแต่จะรู้ว่าหวานไปไหนกูก็เลยอ่ะอ้อกูถามมึงเลยดิว่าหวานไปไหนวะมึงช่วงนี้ไม่เห็นหวานเลยอ๋อ ไปติวหนังสือพูดความจริงกูอยากรู้ความจริงพูดจริงๆเนี่ยกูจะโกหกมึงทำไมเนี่ยคือกูก็เป็นเพื่อนมันอ่ะทำไมกูควักเงินให้1,000ไม่รับเงินมาอย่างเงี้ยอยู่หอเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งเป็นเพื่อนผู้ชายห้อง3คนนี้หน้าตาดีเรียนเก่งแล้วก็หอห่างอยู่จากโรงเรียนเราเห็นซอยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปุ๊บเดี๋ยวเจอหออยู่ห้อง3เบอร์ห้อง003นี่กุญแจมัน <laughs> มึงขายเพื่อนเหรอ
Dominating.
เฮ้ยไอ้น้องกูถามหน่อยดิผู้หญิงหรือกระเทยวะ <laughs> โอ้โหมีปัญหาอะไรมาคุยกับพี่เลยนะ
เสือกดูหำกูมายาวกว่าขาพ่อมึงอีกรั้วแม่มึงจะลอง
ฮะเล่นแม่กูเลยเหรอไอสัตว์เจอของแท้แม่มึงยับแน่นอน
ทำไมองคุลิมานถึงเดินตามพระพุทธเจ้าไม่ทัน ตอนที่ไล่ฆ่า
ไม่ทราบครับพี่
เพราะพระพุทธเจ้าบรรลุมรรคแปด เพราะว่าหนึ่งมรรคก็ความเร็วประมาณ 1,224 กิโลเมตรต่อชั่วโมงพระพุทธเจ้า8มรรคคิดดูแล้วกันเกือบหมื่นกิโลนั้นองคุลิมานจะไปทันได้ไง
มึงเฝ้ามันไว้อย่าให้ไปเกษตรแฟร์
กูรู้เรื่องเราแอนตี้น้ำแตงโมพวกมึงอย่าประสาทหัวก้ากันให้ตายสุดท้ายก็แพ้ความเขียว
มีคนบอกเขาว่าที่ตัวคบเขาเพราะผลประโยชน์จริงปะ
แล้วไอ้คนพูดมันรู้หรือเปล่า
รู้อะไรอะ
ว่ามึงไม่มีประโยชน์
ตัวจะมาพูดเขา
ไอ้ตูนหันมองพี่ว่าไงวะพี่ผมจะได้คนนั้นพี่หน้าแฟนเก่าผมเลย ได้ไม่เป็นไรไปถามราคาเขาไปน้องไปคุยปุ๊บดีลงานเสร็จเข้าห้องเปิดห้องปั๊บทีนี้เดี๋ยวเวลาส่งน้องขึ้นห้องแม่งกอดผู้หญิงเงี้ยแอคอย่างเงี้ยแม่งหันมามองกู กูก็ทำอย่างนี้โอ้ยเตียงหักเลยนะลูกไม่รู้ทำอะไรมีเงินติดตัวอยู่200 บาทชายสี่มีเกี้ยวนึกถึงน้องตัวเองภูมิใจตัวน้องกูจริงๆเลยเดินไปหน้าโรงแรมรอรับน้องกูเห็นหน้าแม่งแบบนี้แล้วแม่งเดินแบบ พี่ปะกลับเกิดอะไรขึ้นเองเป็นอะไรวะเฮ้ยพี่ผมไม่อยากคุยอะไรตอนนี้กลับพี่กลับกลับก็ได้กลับก็ได้เริ่มถามแล้วเฮ้ยตุนมึงเป็นอะไรวะทำไมมึงดูลุกลี้ลุกลนกูนึกว่ามึงจะ happy สิพี่งูเขาใหญ่กว่าผมอีกพี่ แล้วทำไมมึงไม่ยกเลิกอ่ะผมปฏิเสธไม่เป็นนะพี่แล้วมึงทำไงผมเอาสูตรเขาพี่ ว่าไม่ใช่แล้วจริงมึงยกเลิกได้นะเว้ยพี่มาไกลแล้วอ่ะพี่แม่งร้องไห้อยู่ข้างหลังมอไซค์กูแต่มันไม่ได้แล้วพี่พี่รู้ไหมเงิน1,500ของผมจะเก็บ1,500มันนานแค่ไหนพี่มันไปมากอดกูด้านหลัง ไม่เป็นไรน้องครั้งนี้มีงูข้างหน้าอาจจะไม่มี
Killing spree.